第一课บทที่หนึ่ง ทุกคนอ่านตามนะครับ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、百、千。一 หมายถึงหนึ่ง 二、三、四、五、六、七、八、九、十、百、千 การนับเลขนะครับ ให้เรานับตามเสียงคำอ่านเนาะ อย่างเช่น สามสิบสอง เขียนว่า สาม สิบ สอง ภาษาจีน สาม พูดว่าไงครับ ซัน ใช่ครับ สิบ พูดไงครับ สิบ 十 สอง พูดไงครับ เออ อ่า เพราะฉะนั้น สามสิบสอง พูดว่า 三十二 นะครับ อ่า ห้าสิบเก้า ล่ะ ห้า ภาษาจีนพูดไง ห้า 五 สิบ 十 เก้า 九 โอเคไหมครับ สิบสอง อ่า แม่ สิบสี่ อ่ะ ไม่เอา สิบหก แล้วกัน สิบหก สิบ ภาษาจีนพูดไงครับ 十 หก ล่ะ 六 สิบหก ภาษาจีนพูดว่า 十六 นะครับ อ่า ถ้า หนึ่งร้อย พูดว่า อี้ป่าย นะ เป็น อี้ป่าย เสียงสี่เนาะ สองร้อย ให้พูดว่า เหลียงป่าย อันนี้พิเศษนะ เหลียงป่าย สามร้อย ก็สั้นป่าย สี่ร้อย 四百 ห้าร้อย 五百 หกร้อย 六百 เจ็ดร้อย 七百 แปดร้อย 八百 เก้าร้อย 九百 หนึ่งพัน อ่า ใช้คำว่า 一千 ครับ สองพัน ก็ 两千สามพัน 三千 สี่พัน 四千 ห้าพัน 五千 หกพัน 六千 เจ็ดพัน 七千 แปดพัน 八千 เก้าพัน 九千 นะครับ หนึ่งหมื่น อ่า 一万 โอเค อันนี้เดี๋ยวค่อยเรียนเพิ่มเติมเนาะ ในบทนี้ขอแค่หนึ่งถึงร้อยก็พอนะครับ เนาะ หนึ่งถึงร้อยก็พอ ปลายกับเชียนนั้นเป็นตัวแถมนะครับ เนาะ โอเค ขอบคุณครับ